สวัสดีค่ะคุณนิกค่ะ
สวัสดีครับพี่แพนครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง
ประเด็นอ่อนไหวในประเทศกลับมากดดันตลาดหุ้นไทยอีกครั้งนะคะ ฟื้นตัวไปได้ค่อนข้างจะดีในช่วงกลางสัปดาห์ค่ะคุณนิก โอ้โห เราหวังว่าไปจะไปได้ไกล แต่ครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนว่าปัจจัยการเมืองเนี่ยถล่มตลาดหุ้นไทยอีกครั้ง กรุงศรีกับคุณนิกมองยังไงดีคะ
ก็จริงๆขออนุญาตแชร์สไลด์นะฮะ
เชิญเลยค่ะ
ตัวสำคัญเลยก็คือภาพของการเมืองเนี่ยแหละนะเป็น key factor ที่ทำให้ ตัวตลาดหุ้นไทยวันนี้เป็นภาพของการเล่นลง นะนอกเหนือจากคืนนี้นะฮะเงินเฟ้อ พี ซี อี ที่ในฝั่งสหรัฐเนี่ยนะครับเฟดให้น้ำหนักเพราะว่าจะมีผลกับการพิจารณาลดดอกเบี้ยนะแต่อันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่ามีน้ำหนักนะแต่เรื่องหลักวันนี้ก็คือเรื่องการเมือง
ค่ะ
ซึ่งภาพที่ผมโชว์นี้คืออัตราแลกเปลี่ยนนะคือค่าเงินบาท นะค่าเงินบาทนะครับ
อือฮึ
อันนี้สิ่งที่ผมโชว์คือ time frame นะห้านาที นะห้านาที
ค่ะ
ถ้าดูจากช่วง เมื่อวานนะเมื่อวานเนี่ยเงินบาทเนี่ยช่วงเจ็ดโมงเนี่ย แข็งค่าลงไป สามสิบสองจุดสาม นะฮะแต่ลองดูสิครับพี่แพน อ่อนค่าขึ้นมาช่วงบ่ายๆเมื่อวานและเช้าเนี่ยยังอ่อนค่าต่อนะผมใส่เส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบนาทีนะครับกับสองร้อยนาทีเนี่ย ค่าเงินบาทตอนนี้ยืนเหนือสองเส้นนี้ซึ่งเป็นตัวสะท้อนว่าบาทเนี่ยอ่อน นะครับจริงๆปรับข้อมูลเป็น time frame day เนี่ยมันก็เห็นภาพของการอ่อนค่าขึ้นมานะพอมีประเด็นเรื่องการเมืองเนี่ยหนึ่งใน indicator ที่วัดอุณหภูมิทางการเมืองนะครับก็คือเงินบาทเนี่ยแหละครับพี่แทนนะผมเลยมองว่าเอ่อถ้าตีความนะจริงๆวันนี้ฝรั่งเนี่ย ถ้าไม่ได้มีประเด็นเรื่องการเมืองเนี่ยควรที่จะซื้อหุ้นไทยนะฮะค
อือืฮึ
อสัปดาห์นี้เราเห็นฝรั่งซื้อมาตั้งแต่กลางสัปดาห์ละนะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งเราเห็น ความไม่เชื่อมั่นในส่วนของเศรษฐกิจสหรัฐนะครับดอลลาร์อ่อนยิวลงนะฮะแต่บังเอิญเรามีเรื่องการเมืองนะครับผมเลยมองว่าวันนี้ก็มีโอกาสสูงที่นักลงทุนต่างชาติเนี่ยนะครับจะเป็นภาพของการ wait and see หรือชะลอการลงทุนนะเพราะประเด็นเรื่องการเมือง indicator อันนี้ก็คือตัวเงินบาทนี่แหละครับพี่แบนนะก็มองเป็นการเมืองเป็นเรื่องหลักครับ
ค่ะคะถ้าเรามองการเมืองเป็นเรื่องหลักเนี่ยนะคะ ในระหว่างนี้เนี่ยมีทั้งเรื่องของการออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยอย่างทักษิณคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยนะคะ หรือแม้กระทั่งให้ข้อมูลเกี่ยวกับคลิปเสียงที่เกิดขึ้นนะคะ กับทางด้านของคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนะคะ จากทางด้านของสมเด็จฮุนเซนจากกัมพูชา ในกรณีนี้ร่วมกับสถานการณ์ที่จะมีการพิจารณาเรื่องของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่จะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนหน้า ในมุมมองของกรุงศรีประเมินสถานการณ์หรือว่า สมมติฐานสำหรับทางด้านของการเมืองของไทยที่มีผลต่อตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างคะ
โอเคนะ อันนี้เป็น scenario ฉากทัศน์ทางการเมืองนะ ที่
ค่ะ
ทางหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยเราประเมินเป็นสาม scenario นะครับ คือเราไม่รู้หรอกว่าจะออกไปในทิศทางไหน คงต้องตามข่าวนะ ผมก็ตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะ แต่ผมหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยเราแบ่งเป็นสามกรณีนะครับ
ค่ะ
กรณีแรกคือสมมตินะ สมมติ
ค่ะ
นายกลาออก และตั้งครม.ใหม่
อา
นะนี่คือกรณีแรกนะ ดำเนินการผ่านกลไกของสภานะฮะอาจจะใช้บัญชีรายชื่อของนายกที่แต่ละพรรคเสนอนะครับ
ค่ะ
หาเสียงข้างมากนะครับ การเจรจาต่อรองของพรรคร่วมก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ ตรงนี้เนี่ยถามว่าถ้าเกิดเกิดเคสเนี่ย มันน่าจะทำให้สิ่งที่ตลาดกังวลเนี่ยทุกวันนี้ตลาดหุ้นกังวลคืออะไรรู้ไหมฮะ คืองบประมาณปีหกเก้า
อือฮึ
นะครับอ่าก็คือโอเค
ค่ะ
ความ delay เนี่ยมันจะมีผลกับการเบิกจ่ายงบประมาณ โอเค มันอาจจะมีประเด็นเรื่องใช้งบลงทุนของเดิมเนี่ยของปีหกแปดไปพลางๆได้ก่อนนะ อ่าแต่
ค่ะ
พอในฝั่งของภาพความกังวลตรงนี้มันมีเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการสะดุดได้ แต่ถ้าสมมติเกิดเคสเนี่ยนะครับงบประมาณน่าจะเดินหน้าได้ต่อ เดินหน้าได้ต่อนะครับ จริงๆก็มีประเด็นนะอ่าประเด็นในขาของ ตัวภาพบวกก็คือ ตรงนี้มันน่าจะลดแรงกดดันนะครับลดลดแรงกดดันเพราะว่า
ค่ะ
ภาพของตลาดเนี่ยผมว่าช่วงนี้ก็คือ รอดูนะครับ มันมี overhang สมมติเกิดเคสเนี่ยผมว่าตัว index นะครับที่อยู่ในโซนเนี้ยนะจริงๆเราคุยกับพี่แพรหลายครั้งนะทางหลักทรัพย์กรุงศรีเรายังมองว่าณเลเวลปัจจุบันเนี่ยตัว SET Index เนี่ยนะครับยังคงเป็นโซน deep value นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมาดู
ค่ะ
valuation นะครับตัว SET Index เนี่ยผ่านตัว earning yield gap เนี่ยนะครับ ค่า equity risk premium เนี่ยนะครับตอนนี้ สูงถึง หกเปอร์เซ็นต์ นะ นะคือจูงใจในการลงทุนในตลาดหุ้นมากกว่าลงทุนในพันธบัตรนะซึ่งตอนนี้ถ้าดูเส้นเหลืองๆเนี่ยมันขึ้นมาในระดับ
อือฮึ
บวกสาม เอส ดี ซึ่งตรงนี้มันเป็นตัวสะท้อนว่า Index Level ปัจจุบันเนี่ย คนเนี่ยนะครับถ้าจะลงทุนในเชิงปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเลเวลเนี่ยเป็นเลเวลที่น่าดึงดูดในการลงทุน ซึ่งสมมติออกมาเคสแรกเนี่ยผมก็คิดว่าตลาดหุ้นไทยอาจจะฟื้นตัวนะอ่านี่คือกรณีแรก
ค่ะ
ส่วนกรณีที่สองสมมติมีการยุบสภา นะครับแล้วถ้าเกิดยุบสภาเนี่ยตามกำหนดการก็คืออาจจะต้องมีการเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน นับจากวันยุบสภานะสมมติเกิดเคสเนี่ย นะครับผมว่าตลาดอาจจะฟื้นตัวนะมีโอกาสที่จะตอบทางทางบวก นะครับ
อือฮึ
ทางบวกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันที่สามเนี่ยส่วนรัฐบาลเดินหน้าต่อซึ่งปัจจุบันเนี่ย นะสถานการณ์ปัจจุบันคือเคสที่สามเนี่ย คือรัฐบาลยังเดินหน้าต่อ นะยังเดินหน้าต่อแต่ ปัจจุบันเนี่ยคือสิ่งที่ตลาดรอดูแล้วก็ให้น้ำหนักก็คือเสียงเนี่ยของรัฐบาลเนี่ยค่อนข้างจะปริ่มน้ำนะมันจะมีเสถียรภาพนะความ
อืม
เขาเรียกว่าความกังวลเรื่องเสถียรภาพในสภาค่อนข้างจะสูง ตรงนี้มันทำให้ตลาดเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นแบบปัจจุบันนะครับพี่แพนก็คือขึ้นมาโซนบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ จุดซึ่งเป็นแนวต้านนะครับเอ่อมันเลยผ่านไม่ได้สักทีนะเพราะว่ามันมี upside ค่อนข้างจะจำกัดจากภาพตรงนี้นะครับก็คือเรื่องความปริ่มน้ำของเสียงของในสภานี่แหละของฝั่งรัฐบาลครับ
ค่ะถ้ามองจากสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะคะกับทิศทางของดัชนีตลาดหุ้นไทย หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ ไม่ผ่านแต่ว่าเราไปทำโลใหม่นะคะแต่ว่าอาจจะเบรกโลเดิมไปไม่ไกลสักเท่าไหร่ก็คือเดิมเนี่ยหนึ่งศูนย์ห้าหกนะคะตอนนี้โลใหม่คือหนึ่งศูนย์ห้าสามอ่อนแรงแบบนี้การลงไปสร้างสถิติใหม่มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนคะ
คือมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในช่วง ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีหลาย factor คือ จุดอันนึงเนี่ยนะครับคือต้องยอมรับว่า บังเอิญรอบเนี่ยมันมีเรื่องตะวันออกกลางเข้ามาด้วยครับพี่แพน มันเลยเห็นการหลุด
ค่ะ
low หนึ่งศูนย์ห้าสามแต่ผมคิดว่าการหลุดลงไป มันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะถ้าต่ำกว่า หนึ่งพันห้าสิบสาม เนี่ยระหว่างทางเป็นไปได้นะแต่จุดสำคัญคือไม่ควรที่จะเห็นแท่งเทียน รายสัปดาห์เนี่ยทำ new low ใหม่ นะครับคือบังเอิญสัปดาห์เนี่ยมันเห็นแท่งเทียนรายสัปดาห์เนี่ยกลับตัวเป็นขาขึ้นเป็นลักษณะคือแท่งเขียวนะครับขึ้นมานะคือต้องรอดูว่าวันนี้จะปิดนะเท่ากับครึ่งแท่งของสัปดาห์ก่อนหน้าหรือเปล่าคือผมว่าให้โอกาสนะว่าโอเคมันอาจจะระหว่างทางอาจจะเห็นการไหลลงไปได้นะซึ่งดัชนีเนี่ยถ้าเกิดมองทางตามทฤษฎีนะ
ค่ะ
หนึ่งพัน จุดเนี่ยนะครับเนี่ยตัวเลขกลมๆเนี่ยผมว่ามันเป็นแนวรับสำคัญนะครับคือลงไปเลเวลเนี่ยนะถ้าประเด็นการเมืองไม่ได้มีอีเวนต์สำคัญกว่านี้จากสามซีโอที่ผมไล่เรียงไปมากกว่านี้นะถ้าไม่ได้มีอะไรเลวร้ายไปกว่านี้ ผมว่าดัชนีโซนบริเวณ หนึ่งพัน เนี่ยถ้าหลุดไปเนี่ยมันอาจจะมีการเร่งเร่งซื้อนะหรือแรงซื้อกลับมาได้นะครับก็เป็นไปได้ที่อาจจะเห็นการไหลลงไปต่ำระหว่างระหว่างทางได้แต่ให้น้ำหนัก time frame week มากกว่าครับ
ค่ะอ่ะ ก็ให้เป็นภาพนะคะของมุมมองต่อดัชนีโดยรวมนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อนะคะจากความเคลื่อนไหวจากภาพรวมของตลาดหุ้นแล้วนะคะ วันนี้เราจะเห็นการอ่อนแรงในหุ้นตัวต่างๆอ่ะเรามาดูกลุ่มสื่อสารกันก่อนนะคะ เรื่องของการประมูลคลื่นความถี่ ในมุมมองของคุณนิกประเมินยังไงบ้างคะ
คือมันก็มีสองมุมนะมุมที่ตลาดก็อาจจะ concern นะแต่ทางกรุงศรีเนี่ยเรามองเป็นขาบวกมากกว่านะครับ
ค่ะ
ในทางบวกเหตุผลเพราะอะไรนะจริงๆเมื่อวานเนี่ยนะครับก็ เราเนี่ยมีมุมมองว่าเออการประมูลคลื่นในกลุ่มสื่อสารช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยนะครับน่าจะเดินหน้าได้ต่อนะซึ่งตรงนี้มันจะเป็นภาพบวกกับในฝั่งของหุ้นในกลุ่มทั้ง Advance กับ True เนี่ยซึ่งอย่างวันนี้ topic ที่เราเชียร์ก็คือตัว Advance นะคือเราประเมินว่า การประมูลคลื่นรอบเนี่ยยิ่งประมูลคลื่นมูลค่าเนี่ยถ้าต่ำกว่า หกหมื่น ล้านมากเท่าไหร่นะไม่ว่าจะประมูลกี่คลื่นนะอันนี้จะบวกกับ Advance นะจะบวกกับ
ค่ะ
Advance คือเรามองว่าภาพของการประมูลคลื่นเนี่ยนะครับตรงนี้จริงๆจะเป็นภาพบวกกับกำไรกลุ่ม นะครับ ซึ่งจริงๆขาของตัว Advance เนี่ยต้องยอมรับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยถ้าดูแท่งเทียนนะ คือเขาขึ้นเนี่ยมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับพอมี factor เรื่องการเมืองนะครับมันก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่อาจจะโดน pressure หรือว่าโดนขายออกมาในช่วงที่ความผันผวนมันมันมีเข้ามาแต่สุดท้ายเนี่ยผมว่าคงกลับไปที่ปัจจัยพื้นฐานนะครับว่าทางหลักทรัพย์กรุงศรีเรายังมองบวกกับการประมูลขึ้นช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยครับ
อืมค่ะอ่ะงั้นเราไปต่อที่ เอ โอ ที บ้างค่ะ วันนี้ก็มีความคืบหน้านะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะขยายระยะเวลาการชำระหนี้ให้กับ King Power แล้วก็ย้ำเลยว่าจะมีการเก็บอัตราดอกเบี้ยด้วย อย่าง King เอ่อ อย่างทางด้านของ เอ โอ ที เนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นผู้นำในกลุ่มท่องเที่ยว ประเมินแนวโน้มของหุ้นตัวนี้ยังไงบ้างคะ
คือต้องออกตัวก่อนนะครับว่าตัวนี้คำแนะนำการลงทุนของเราเนี่ยเราให้น้ำหนักเป็น neutral คือเรามีการปรับ target price เนี่ยตัว เอ โอ ที เนี่ย ลงมาแถวๆ สามสิบเอ็ดจุดสองห้า
ค่ะ
สามสิบเอ็ดจุดสองห้า คือราคาเป้าหมายทางพื้นฐานเนี่ยณสิ้นปีเนี่ยแค่ สามสิบเอ็ดจุดสองห้า เองนะครับซึ่งราคาปัจจุบันเนี่ยแถวๆบริเวณ สามสิบ ต้นๆตรงนี้นะครับมันก็จะมี upside ในการเก็งกำไรไม่ค่อยเยอะและถามว่าประเด็นเนี่ยนะครับสำคัญก็คืออ่าวันนี้ที่มีประเด็นก็คือการขอเลื่อนจ่ายผลประโยชน์ขั้นต่ำของ ตัว Duty Free สามสัญญานะตามมาตรการช่วยเหลือของ เอ โอ ที เนี่ย คือถามว่าเรามองไงนะคือเรามองว่าภาพของประเด็นตรงนี้เราไม่ค่อยแปลกใจนะที่ King Power เนี่ย นะครับ ขอรับสิทธิการเลื่อนชำระนะเนื่องจากปัจจุบันใน King Power และ เอ โอ ที เนี่ยอยู่ระหว่างการเจรจาเงื่อนไขสัญญา Duty Free ที่สามนะครับซึ่งสัญญาใหม่เนี่ยนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของการจับจ่ายใช้สอยของผู้โดยสารในสนามบินเนี่ยในปัจจุบันซึ่งคาดว่าจะได้ข้อสรุปอีกช่วงสองเดือนข้างหน้า นะครับอันนี้คือเป็นคีย์ซึ่งผมคิดว่า
ค่ะ
โดยสรุปที่เมื่อกี้ผมได้เรียงไปคือเราให้น้ำหนักกับการเจรจาแก้ไขสัญญาระหว่าง King Power เอ โอ ที มากกว่าซึ่งนู่นเลยครับอีกสอง สองเดือนข้างหน้านะครับดังนั้นเนี่ยคือ เป้า ทางพื้นฐานเรา สามสิบเอ็ดจุดสองห้า เนี่ยผมคิดว่าอันนี้อาจจะต้อง เป็นลักษณะคือ รอก่อนก็ได้นะถ้านักลงทุนยังไม่มีนะครับคือคีย์สำคัญคือคงต้องตามนะว่าผลการศึกษาของ
ค่ะ
เอ โอ ที เนี่ยว่าสัมปทานขั้นต่ำจะอยู่ที่เท่าไหร่นะถ้าเกิดสูงกว่าที่เราคาดเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็น upside นะแต่ถ้าเกิดต่ำกว่าคาดเนี่ยอันนี้จะเป็น downside กับราคาหุ้น เอ โอ ที นะดังนั้นเนี่ยก็ถ้ายังไม่มีผมว่ารอก่อนนะครับ
ค่ะอ่ะ ได้เห็นภาพต่างๆไปแล้วนะคะ งั้นไปดูเรื่องของหุ้นที่ถูก force sell บ้าง ตอนนี้เนี่ยหุ้นที่ถูก force sell นะคะ ถ้าไฮไลท์ไปที่นักลงทุนน่าจะให้ความสนใจนั่นก็คือทางด้านของ เค ที ซี นะคะ ราคา เค ที ซี ตอนนี้เริ่มยืนแล้วนะคะ แล้วสถานการณ์ต่างๆก็เริ่มคลี่คลายดูค่อนข้างดีขึ้นนะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยถ้าเรามองจากราคา เค ที ซี ล่ะคะ คุณนิกมองยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆหุ้นเนี่ยนะครับปรับลงมาแรงนะแล้วก็มีแท่งเทียนเขียวขึ้นมานะระหว่างสัปดาห์นะระหว่างสัปดาห์นะแล้วก็เริ่มที่จะยืนได้นะยืนได้ซึ่งมุมมองของเราเนี่ยคือก็ต้องยอมรับว่า target price เราอะห้าสิบห้าบาทนะแต่ก็มีโอกาสที่อาจจะเห็นการปรับประมาณการลงนะ เหตุผลเพราะว่าตัว
อืม
เค ที ซี เนี่ยอ่ะสิ่งที่ตลาด concern คืออ่ะมีทั้งประเด็นเรื่องหุ้นนะอ่ะตัวหุ้นนะครับเรื่องความกังวลเรื่อง เอ็น พี แอล และการเติบโตของสินเชื่อรวมจากความผันผวนด้านเศรษฐกิจ เรื่องความเสี่ยงด้าน
อ่าฮะ
regulator risk นะที่การฟื้นตัวของเศรษฐกิจอาจจะช้าแถมยังมีความไม่แน่นอนนะที่อาจจะทำให้แบงก์ชาติเนี่ยอาจจะปรับลดเพดานดอกเบี้ย
อืม
นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยถ้ามาดูเนี่ย valuation ของเขาเนี่ยเทียบกับคู่แข่งเขานะ เค ที ซี เนี่ย price to book value อ่ะสองเท่านะ ถ้าเทียบกับเพื่อนเขาคือ
ค่ะ
อี ออน เนี่ย ศูนย์จุดเก้า เท่านะคือในเชิง
อืม
fundamental เนี่ยเราอาจจะมองกลางๆแล้วกันนะครับผลประกอบการอาจจะมีภาพของเรียกได้ว่านักวิเคราะห์กำลังรีวิวอยู่นะครับกำลังรีวิวอยู่แต่โอเคในเชิงกลยุทธ์เนี่ยในการ trading เนี่ยนะครับผมว่ามันก็อาจจะมีจังหวะในการเก็งกำไรเนี่ยโอเคนะคือ high รอบเนี่ยแถวๆยี่สิบแปดบาทหรือถ้าจะขึ้นไปปิด gap แถวๆ ยี่สิบเก้าจุดห้า เนี่ยตรงนี้จะเป็นแนวต้านสำคัญสำหรับคนที่จะเล่น trading ในรอบนี้นะแต่จุดสำคัญคือจุด stop loss เนี่ยนะครับแถวๆ low นะ low ตรงเนี้ยนะครับเออผมดูตรง อ่าประมาณยี่สิบห้าบาทนะผมมอง เค ที ซี ตรงเนี้ยสมมติถ้าเกิดผิดทางหลุดเนี่ยก็ต้อง วางแผน stop loss เพราะว่าหุ้นเนี่ยมันเป็นลักษณะคือ สัปดาห์นี้ค่อนข้างจะผันผวนนะลงแรงแล้วก็กระชากขึ้นมาแรงครับ
ค่ะอ่ะงั้นเรามาดูต่อนะคะสำหรับการวางแผนการลงทุนในช่วงนี้กันบ้างค่ะสำหรับโอกาสนะคะที่นักลงทุนน่าจะประเมินแล้วก็แบ่งตาม scenario ด้วยนะโอกาสความน่าจะเป็นต่างๆนะคะณปัจจุบันนี้เนี่ยทางด้านของคุณนิกแนะนำนักลงทุนในการวางแผนยังไงดีคะควรซื้อไหมหรือว่ารอก่อนรอสถานการณ์ให้จบแล้วก็ชัดเจนดีแล้วเราค่อยมาวางแผนการลงทุนกับตลาดหุ้นไทยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อันนี้ต้องตอบก่อนนะว่ามันขึ้นอยู่กับ risk profile ของนักลงทุนนะฮะ คือคนที่อ่าเรียกได้ว่า
ค่ะ
เตรียมจะซื้อหุ้นดีเนี่ยผมว่าส่วนใหญ่ก็ทำการบ้านกันมานะ list รายชื่อหุ้นผมว่าตอนนี้เรายังย้ำเหมือนเดิมนะว่า SET Index level ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นโซน deep value นะครับยังมีหน้าหุ้นที่เราลงทุนได้นะครับ
ค่ะ อืม
แต่ที่สำคัญในช่วงในกลยุทธ์การลงทุนถามว่ายังไงเนี่ยผมว่าคงต้องไปถ้าจะลงทุนนะ นะคือ ในช่วงเนี่ยถ้ารับความเสี่ยงได้ต่ำรอการเมืองนะครับรอปลายสัปดาห์นี้ให้ผ่านพ้นไปก่อนรอเงินเฟ้อสหรัฐให้ผ่านพ้นไปก่อนแล้วไปรอลงทุนสัปดาห์หน้าก็ได้แต่ถ้าจะลงทุนตอนนี้ก็คงต้องเลือกนะ เลือกกลุ่มที่มีปัจจัยบวกถามว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องอะไรเด่นนะสิ่งที่มีปัจจัยบวกผมมองมีแค่สองเรื่องนะพี่แพน หนึ่งคือมุมมองดอกเบี้ยเนี่ยเป็นขาลง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือไทยอ่ะโอเคกนง.รอบล่าสุดเนี่ย เขาคงดอกเบี้ยจริงนะแต่เสียงไม่เป็นเอกฉันท์มีหนึ่งเสียงบอกให้ลดและทรายการลดดอกเบี้ยเนี่ยเราดูจากไทย bond yield เนี่ยอายุหนึ่งปีห้าปีสิบปีเนี่ยตอนนี้ต่ำกว่าดอกเบี้ยนโยบายนะซึ่งผมไปดูเนี่ยมันเป็นตัวสะท้อนว่า มุมมองตลาดเนี่ยมองว่าดอกเบี้ยในช่วงที่เหลือปีนี้ประชุมกนง.อีกประมาณสามครั้งเนี่ย กรุงศรีแล้วคาดว่าจะเห็นการลดอีกสองครั้งดังนั้นเนี่ยหุ้นที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยลงนะ
ค่ะ
พวก finance นะครับโรงไฟฟ้านะครับหนี้สูงนะไปกับกลุ่มพวกเนี้ย นะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญคือเรื่อง trade deal trade deal นะคือสัปดาห์หน้ารู้ไหมครับ เดี๋ยวจะมีอีกสิบประเทศนะสิบประเทศที่น่าจะเห็นความคืบหน้าในการเจรจาจากการค้าซึ่งผมคิดว่า
ค่ะ
คาดหวังว่าไทยจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่ารัฐมนตรีการคลังบอกว่าเนี่ยได้คิวเจรจากับสหรัฐไปละ เตรียมเดินทางไปสัปดาห์หน้าผมมองว่าหุ้นเนี่ย
ค่ะ
ในธีม reopening trade เนี่ยพวก China Pay เกษตรนะครับอ่าพวกอิงพวกจีนเนี่ยนะครับพวกนิคมเนี่ยจะเด่นมันเลยเป็นที่มาครับว่าถ้าเอาเป็นแบบกลยุทธ์ เป็นตัวเลยนะสามตัววันนี้ที่เราแนะนำเนี่ย ผมมองนิคมนะอมตะหรือวาก็ได้นะแต่ถ้าเอาตัวเล่น
ค่ะ อืม
short term นะไปอมตะนะครับนะ valuation ถูกกว่านะครับแต่ถ้าเป็นเอาแบบ
ค่ะ
long term เนี่ยไปวา ถ้าสื่อสารอย่างที่บอกไปนะคือประมูลขึ้นเนี่ยรอบนี้เรามองบวกกับตัว
ค่ะ
Advance กับ True แต่ถ้าเกิดให้เลือกตอนนี้ชอบ Advance แล้วก็ China Pay ชอบปิโตรเคมีคือ
ค่ะ
พี อี จี ซี ครับ
ค่ะ อ่ะ ให้คุณผู้ชมเอาไว้นะคะ ประกอบการลงทุนนะคะ ช่วงนี้นะคะ อ่ะ งั้นเราไปดูต่อนะคะ คำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านกันบ้างดีกว่านะคะ คุณผู้ชมบอกว่า นี่ อันนี้น่าจะเหมือนเปรยนะคะ บอกว่ามาดูปู่อีกที ปู่จะกลับโลเดิมอีกแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ แนวโน้มขอรับต้าน บี ที เอส ค่ะ บีทีเอสนี่
บี ทีเอสเป็นตัวหนึ่งที่เรามองได้ประโยชน์นะพี่แพน เดี๋ยวผมให้ดูภาพหนึ่งเนี่ยขอขออธิบายเพิ่มนิดนึงแล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะ
เอ่อก่อนจะไปดูราคาขอราคาก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวอธิบายว่าจริงๆเรามองบวกกับ บี ที เอส เหมือนกันนะ
ค่ะ
เอ่อหุ้นเนี่ยเป็นภาพของการปรับตัวลงมานะแล้วก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะแต่ยังไม่ได้ confirm ว่ากลับตัวเป็นขาขึ้นนะ เขามี gap นะครับตรงเนี้ยนะครับจะขึ้นไปปิด
ค่ะ
gap แถวโซนบริเวณสี่บาทสองสตางค์นะครับตรงนี้เป็นแนวต้านผมว่าขึ้นมาแถวเนี้ยก็ต้องทยอยออก นะจุดสำคัญรอบเนี่ยคน trading trading นะ แนวรับจะอยู่โซนบริเวณสามบาทห้าสิบหกนะครับและรอบเนี่ยไม่ควรทำ low ใหม่คือห้ามหลุดสามบาทสามสิบนะครับ
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยที่เมื่อกี้ผมทิ้งไว้ว่าทำไมถึงมอง บี ที เอส นะอ่า บี ที เอส เนี่ยนะครับ เอ่อสักครู่นะ นี่ครับเดี๋ยวผมเปิดภาพนี้ให้ดู บี ที เอส
ค่ะ
อันนี้ คือตอนนี้มันมีกระแสนโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทนะ
อือฮึ
เดี๋ยวสามกรกฎาคมต้นเดือนหน้าเนี่ยจะเสนอร่างกฎหมายเข้าสภาแล้ว นะครับ
ค่ะ
สิงหาจะลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ หนึ่งตุลาจะขยายรถไฟฟ้าเข้าร่วมเพิ่มเติมนะซึ่งเวลารถไฟฟ้า
อืม
ยี่สิบ บาทเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ traffic นะครับอ่าแล้วก็ที่สำคัญคืออะไรผู้โดยสารเพิ่มนะครับเงินชดเชยรัฐเพิ่ม นะครับก็ target price นะเป้าทางพื้นฐานนะหกบาทสี่สิบเก้าสตางค์ครับ
ค่ะ ไปต่อนะคะ ไปที่ปตทบ้าง มุมมองต่อปตทมองยังไงคะ
คือจริงๆเนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่ได้ประโยชน์นะจากภาพของ การเจรจาการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่ไทยเนี่ยจะเสนอให้กับสหรัฐคือการนำเข้าก๊าซ แอล เอ็น จี เนี่ยซึ่งปตท.จะเป็นหนึ่งตัวที่ได้ประโยชน์นะครับ ก็ปตท.เนี่ยผมมองแนวต้าน
ค่ะ
สามสิบเอ็ดจุดห้า นะแล้วก็รอบเนี่ยจะอยู่แถวๆ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า แต่หุ้นมันเป็นภาพออกข้างนะพี่แพนคือลักษณะคือลงซื้อขึ้นขายเนี่ยแนวรับอยู่ตรงไหนนะสามสิบบาทกับ ยี่สิบเก้าจุดห้า นะครับ ยี่สิบเก้าจุดห้า ก็แนวต้านตามเมื่อกี้ที่ให้ไว้ครับแต่จุดสำคัญคือ cut loss นะ cut loss ผมว่าเอาแบบ
ค่ะ
safe safe เนี่ยต่ำกว่ายี่สิบเก้าบาทเนี่ยแสดงว่าผิดทางแล้วนะมันเล่นไม่ได้เล่นในกรอบ sideway แล้วครับ
ค่ะ ตัวถัดไปนะคะ ซี พี เอฟ ค่ะ ทำไมลงแรงครับ
ก็คือต้องยอมรับนะครับว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝน สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเกิดหน้าฝนรู้ไหมครับเกิดอะไร
ค่ะ เกิดอะไรคะ
คนบริโภค เนื้อหมูน้อยลงเพราะออกนอกบ้าน น้อยลง
อ่า
นะครับ
ค่ะ
อ่าพอออกนอกบ้านน้อยลงเนี่ยนะครับการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยจริงๆเนี่ยทุกคนที่ ค้าขายนะค้าปลีกจริงๆก็ไม่ดีนะครับราคาเนื้อหมูปกติจะอ่อนตัวตามฤดูฝนครับ ก็เห็นแล้วแนวโน้มราคาหมูมันน่าจะผ่านจุดที่ดีที่สุดไปแล้วนะในช่วง
ค่ะ
สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับดังนั้นเนี่ยหุ้นก็เลยอ่อนตัวลงมาด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆนักทุนลองดูนะ หุ้นเขาเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่ช่วงกุมภาเนี่ยจาก สิบเก้าจุดเจ็ด แล้วก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดโซน ยี่สิบหกจุดห้า ครับอันนี้รับราคาหมูเป็นขาขึ้น
ค่ะ
พอราคาหมูเริ่มอ่อนตัวก็เนี่ยครับเป็นที่มาของการเทเทหุ้นลงมาถามว่ารับได้หรือเปล่า
อืม
ผมว่าจริงๆรอก่อนดีกว่านะ
ค่ะ
คือตรงนี้อาจจะเป็นฐานก็จริงนะแต่ผมคิดว่ารอมันออกข้างก่อนก็ได้นะโซนเนี้ยคือถ้าเกิดเริ่มยืนโซนยี่สิบสองบาทได้เนี่ยนะครับมันก็จะมีจังหวะในการ trading เนี่ยซึ่งแนวต้านรอบนี้จะมีโซนยี่สิบสามกับ ยี่สิบสามจุดห้า ครับ
ค่ะ ถัดไปนะคะ ตัว เจ เอ็ม ที ค่ะ
ครับ ก็ เจ เอ็ม ที นะ เจ เอ็ม ที เนี่ยก็ คือจริงๆดูเทรนหลักอ่ะมันยังเป็นขาลงนะครับ แล้วก็
ค่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาฟื้นขึ้นมานะครับแล้วก็ย่อลงมาผมคิดว่ายังไม่ได้ confirm กับตัวเป็นขาขึ้นนะ มันต้องสร้างฐานก่อนนะครับก็ คือส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่า จริงๆรอได้ก็รอก่อนก็ได้แต่ถ้าจะ trading เนี่ยจุดสำคัญคือ ไม่ควรต่ำกว่าเจ็ดบาทสี่สิบนะฮะคือถ้าจะเข้าไปเล่นเนี่ยต่ำกว่านี้ต้องยอมเลยเพราะว่ามันจะเป็นการเกิด
ค่ะ
new low ใหม่ นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันจะมีแรลลี่ในการเล่นระยะสั้นโซนบริเวณเนี่ยนะครับสิบบาทยี่สิบนะฮะแล้วก็จะมีตรง
อืม
gap เนี่ยนะครับ เป็นแนวต้านสำคัญระยะกลางนะ สิบสองจุดห้า ถ้ามองไกลขึ้นครับ
ค่ะ ตัวถัดไปนะคะ คุณผู้ชมบอกว่าอย่าง ที พี เอส เนี่ยโดน force sell ซื้อได้ไหมคะ
แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำการศึกษานะผมไม่ได้ตามนะครับตอนนี้
ค่ะ
คือหุ้นโดน force sell ก็ ผมว่ารอก่อนดีกว่านะครับรอก่อนรอก่อนนะครับ
ค่ะ
เอ่อไม่ยังไม่น่าสนใจนะหุ้นโดน force sell คือช่วงนี้ความผันผวนมันมีเข้ามาแล้วดูจากฟอร์มหุ้นเนี่ยยังไม่เห็นการ สัญญาณกลับตัวเป็นขาขึ้นครับ
ค่ะ ขออนุญาตแจ้งคุณผู้ชมนะคะ ปิดรับคำถามที่ บี เค เอ นะคะ ตัวถัดไปนะคะ Tesco ค่ะ ลงไม่พักเลย คุณคุณนิกมองยังไงคะ
คือตัวเนี้ยนะครับมันจะ sensitive กับราคาน้ำมันนะครับ ช่วงที่อ่าลองพอดดูก็ได้นะราคาน้ำมัน
ค่ะ
จะเป็นตัวกำหนดนะครับแล้วก็เรื่องสงครามนะครับอ่าจริงๆมันจะมีเรื่องอเมริกากับเวเนซุเอลา นะครับภาพของ
ค่ะ
ตัวความสัมพันธ์สองประเทศเนี่ยนะครับถ้าเกิดดีขึ้นเนี่ยนะครับหุ้นจะฟื้นตัวนะครับแต่ตอนนี้นะครับยังไม่เห็นสัญญาณบวกนะครับแล้วก็หุ้นเนี่ยเป็นภาพของการปรับตัวลงนะยังเป็นภาพของการทำ
อือฮึ
new low ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมคิดว่า เอ่อมันยังสร้างนักลงทุนลองดูเนี่ยเนี่ยเขาทำ low ใหม่แล้วก็เพิ่งจะเด้งขึ้นมาแล้วยังไม่ผ่านตรงโซนนี้เลยครับ สิบสามจุดหก
ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ายังไม่ได้หยุดไหลนะ
อือฮึ
นะต้องรอฟอร์มตัวก่อนนะครับไอ้ยังรอฟอร์มฟอร์มตัวก่อนนะครับก็จุดสำคัญนะคือ trading เนี่ย หลุดตรงเนี้ยนะครับสำหรับคนที่ trading เนี่ยเอ่อ low มันจะอยู่แถว สิบสามจุดสองเนี่ยถ้าต่ำกว่านี้ผมว่ามันมีโอกาสที่จะไหลต่อนะแต่แนวโน้มยังมองเป็นภาพภาพลงนะครับ volume ยังไม่
ค่ะ
support ด้วยครับ
อือฮึตัวถัดไปนะคะ Gulf ค่ะ แนวโน้มของต้านขาดทุนอยู่ที่ สี่สิบสองบาทสิบเจ็ดสตางค์ค่ะ
ก็เป็นตัวโรงไฟฟ้าที่เรามีมุมมองเชิงบวกมากที่สุดนะครับจริงๆผมว่าเป็น top pick ของ House View หลายๆที่นะอ่าแล้วก็หลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยเราก็มองว่าเป็นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับอ่าอย่างประเด็นเรื่องอเมริกาเนี่ยนะครับอ่าเรื่อง
ค่ะ
trade war เนี่ยจริงๆถ้ามาดูเนี่ยผมว่า อ่าภาพของโอเคผลกระทบเนี่ยมันอาจจะจริงๆกระทบหมดแหละนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนี้ อ่ายิวลงนะเป็นบวกกับโรงไฟฟ้านะเพราะว่าเขามีหนี้ต่างประเทศเยอะเงินบาทแข็งนะเทรนเงินบาทเนี่ยนะครับโอเคระยะสั้นเมื่อกี้ผมเปิดให้ดูมันเป็นระยะสั้นที่อ่อนขึ้นมานะแต่ถ้าเกิดปรับ
ค่ะ
time frame เป็น time frame day เนี่ย
อือฮึ
เงินบาทแข็งเนี่ยอันนี้เกาจะได้ประโยชน์นะครับอ่ารับต้านเท่าไหร่นะฮะอ่าถามผมนะผมว่า จริงๆลองดูเกาเนี่ยรอบเนี่ยเขาลงมาทดสอบ เนี่ยนะครับ สามสิบแปดบาทเนี่ย โซนสามสิบแปดบาทเนี่ยเป็น
ค่ะ
แนวรับเขาละ นะครับจริงๆเนี่ยถ้ารอบเนี่ยไม่หลุดนะผมมองเป็นการรูปแบบ
อืม
double bottom นะคืออาจจะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้แล้วถ้าจะ confirm จริงๆเนี่ยต้องผ่านโซนนี้ให้ได้นะ ห้าสิบเอ็ดบาท นะรอบใหญ่ของเขาเนี่ยนะแต่ระยะสั้นจะมีแนวต้านแถวสี่สิบสี่บาทก่อนนะครับอันนี้จะ confirm กลับตัวเป็นขาขึ้นในระยะกลางเลยครับก็ตอนนี้อาจจะมีประเด็นเรื่องการเมืองนะเข้ามาทำให้อาจจะทำให้หุ้นเนี่ยย่อตัวลงมาแต่ผมว่าเป็นตัวแทนของหุ้น
ค่ะ
defensive ครับเนี่ย
ค่ะบีกริมค่ะ
ก็เป็นโรงไฟฟ้าเหมือนกันนะจริงๆกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Gulf บี กริม จี พี เอส ซี เนี่ย ธีมหลักธีมภาพใหญ่เนี่ยอย่างตัวกระแส เอ ไอ นะครับความต้องการใช้ไฟเนี่ยมันเยอะขึ้นนะถ้าเศรษฐกิจดีความต้องการใช้ไฟก็ดี
ค่ะ
Data Center ต่างชาติมาลงทุนก็ต้องใช้ไฟนะจริงๆไฟฟ้าจริงๆเขามองบวกนะแต่ช่วงที่ผ่านมามันมีประเด็นที่ทำให้หุ้นเนี่ยลงมาทั้งเรื่องนโยบายลดค่าไฟนะครับเรื่องการเมืองที่อาจจะมีประเด็นนะครับแต่มาดู
อืม
บี กริมเนี่ยสิ่งที่เห็นคือเหมือนกราฟเลยนะครับ รูปแบบเนี่ย
ค่ะ
จะมองเป็น double bottom ก็ ก็น่าจะได้นะครับพี่พี่แผนนะครับ
อ่าฮะ
ก็ คือคล้ายๆกันทีนี้เนี่ยถามว่า แต่ถามบีกิมกับกราฟนะครับบีกิมสวยกว่านะ
อ่าฮะ
คือขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันได้เนี่ยตอนนี้มองเป็นขาขึ้นแล้วแนวต้านถัดไป สิบสองจุดห้า นะครับแล้วก็อีกจุดก็อยู่แถว
ค่ะ
สิบสี่จุด สิบสี่จุดสี่ ครับ
ค่ะตัวถัดไปนะคะตัว จี พี เอส ซี พอรับได้ไหมคะไปต้านที่เท่าไหร่ดีคะ
คือสามตัวเนี่ยโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ธีมเดียวกันนะเมื่อกี้คนถามกราฟถามบีกิม จี พี เอส ซี ก็เหมือนกัน นะ
ค่ะ
เอากราฟมามากางดูเมื่อกี้ดูแล้วเนี่ยผมว่าบีกิมดูดูสวยสุด นะครับบีกิมดูสวยสุดนะครับแต่ถ้าเอามองแบบสมมติโปรฝรั่งกลับนะครับเล่นหุ้นใหญ่นะครับแล้วก็มองคนที่เป็น
อืม
the winner เนี่ยก็ต้องไปกราฟ นะส่วน
ค่ะ
จี พี เอส ซี ก็เล่นได้นะเล่นได้แต่ ราคาอาจจะดูไม่เซ็กซี่เท่านะครับจะมีแนวต้านตรงเส้นห้าสิบวันนะตรงแถว
อืม
สามสิบจุดแปด นะครับและรอบเนี่ยจะมี สามสิบสี่จุดห้า นะครับ
อืม
จุดสำคัญนะรอบเนี่ยคนที่ trading สั้นเนี่ย ไม่ควรหลุดนะไม่ควรหลุดเนี่ย low ตรงเนี้ยครับยี่สิบเจ็ดบาท ยี่สิบเจ็ดบาทผมว่าถ้ามีอยู่แล้วหลุดนะ แล้วทำ new low เนี่ยต้องยอม stop loss ครับ
ค่ะตัวถัดไปนะคะตัวเซคอนค่ะ
เอ่อ สเตคอนนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นหุ้นที่ เกี่ยวข้องกับพวกงบประมาณนะครับเอ่อเมื่อกี้ผมไล่เรียงมาตั้งแต่ต้นเนี่ยงบประมาณนะสมมติมันมีประเด็นเรื่องการเมืองทำให้อ่าทำให้งบประมาณ delay อย่างเงี้ยหุ้นมันก็จะปรับตัวลงมานะครับ เอ่อก็ ผมว่า ถ้ากระแสการเมืองมันยังตึงเครียดอยู่นะผมว่ารอก่อนก็ได้นะรอก่อนดีกว่า
ค่ะ
นะครับแต่ถ้า
อืม
มุมมองเชิงเทคนิคเนี่ยถามว่าแนวรับจะอยู่ไหนนะครับ ผมว่าบริเวณเนี่ยครับ ห้าบาทเก้าสิบหรือ ห้าบาทหกสิบห้าแถวๆนี้นะครับเป็นโซนแนวรับนะแต่ผมว่ารอได้รอก่อนดีกว่านะครับหุ้นเนี่ยมันเพิ่งผ่านการปรับฐานลงมาแล้วเพิ่งจะฟื้นตัวแล้วยังไม่มีการสร้างฐานออกข้างเลยครับ ผมคิดว่ามันมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้นะครับรอได้รอก่อนครับ
อืม ค่ะ บี เค เอ ค่ะย่อเพื่อไปต่อหรือว่าจะย่อไปเลยคะ
คือตัวนี้เราไม่ทำการศึกษานะตัวบางกอก Asset Intergroup เนี่ยนะครับแต่วันนี้เมื่อวันก่อนแล้วกันนะครับ ราคาหุ้นเร่งขึ้นมาพร้อมกับ volume เนี่ยนะครับมันก็ เป็นตัวสะท้อนเหมือนกันนะว่าเออมันคงมีอะไรแหละ อันนี้ผมไม่ได้ศึกษาทางพื้นฐานนะครับ
อืม
แต่จุดสำคัญเนี่ยคือพอมันเล่นมาเมื่อวันก่อนเนี่ยวันที่ยี่สิบหกเนี่ยแล้วมันติด
ค่ะ
นะติดแนวต้านโซนหนึ่งบาทเจ็ดสิบตรงเนี้ย ดังนั้นเนี่ยบวกลบหนึ่งบาทเจ็ดสิบจะเป็นแนวต้านถ้าจะเข้าไปเล่นเนี่ยผมว่าหุ้นมันขึ้นมาเยอะเนี่ยเราต่อรองราคาลงมาหน่อยก็ได้นะแถวๆบาทห้าสิบ
อืม
นะหรือจะแบ่งไม้รับนะครับ เนี่ยแบ่งสักสามไม้นะเข้าไปก่อนไม้แรกหรือแบ่งสักสองไม้แต่จุดสำคัญรอบนี้ผมว่าถ้าย่อลงมาเนี่ยจะไม่
ค่ะ อืม
จะไม่ให้เสียนะคือแพทเทิร์นจะสวยเนี่ยผมว่าไม่ควรลงมาหลุด บาทสามสิบแปดครับ
ค่ะค่ะอ่ะให้เอาไว้นะคะประกอบการตัดสินใจในการลงทุนกับคุณผู้ชมกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณนิกสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณนิกก็ประเมิน scenario เอาไว้นะคะสำหรับมุมมองตลาดหุ้นไทยนะคะเพื่อวางแผนการลงทุนให้กับคุณผู้ชมนะคะ